สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะ กับเกม Don't Starve Hamlet วันนี้นะคะ เราก็จะมาผจญภัยกับน้องวิลเลอร์กันใน อี พี ที่เจ็ดแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ดู อี พี ที่หกเนี่ยก็สามารถกดคลิกเข้าไปดูก่อนได้เลยนะคะ ในช่องของ DreamLand หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากรู้นะคะว่าเราจะสามารถล้างคำสาปในวัน Apocalypse ได้ยังไง หรือว่าจะปราบบอสยังไง ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะ หลังจากที่เราปราบบอสแล้วนะคะ ทุกคนเราก็แก้ไขวัน Apocalypse มาเรียบร้อยแล้วเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาเก็บของทุกอย่างที่เราเจอในเกาะวัน Apocalypse กันเลย เพราะว่าก็แอบมีของที่น่าเก็บน่าตำเยอะอยู่เหมือนกัน และสิ่งที่เราจะทำต่อไปให้ชีวิตของเราปลอดภัยขึ้นนะคะ ทุกคน ก็คือการไปปราบบอสมังกรนั่นเอง เพราะว่าหลังจาก อี พี ที่แล้วแล้วนะคะ เราเกิดพลาดท่าตายไปนะคะ ทำให้เราต้องชุบชีวิตจากดอกไม้วิเศษ ดังนั้นแล้ววันนี้นะคะ เราก็จะไปเก็บน้ำอมฤตกันเลยในเกาะของงูใหญ่นะคะ ถ้าเพื่อนๆทุกคนเตรียมตัวพร้อมแล้วนะคะ เราไปลุยกันเลยดีกว่าจ้า จาก อี พี ที่หกนะคะ เราได้แก้ไขวัน Apocalypse มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้ปราบบอส Ancient ไปถึงสองตัวเลยนะคะทุกคน แล้วตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลาอันสมควรมากๆแล้วนะคะ ที่เราจะต้องกลับบ้านสักทีหนึ่ง เพราะว่าอาหารของเรานะคะ หมดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ค่ากระเพาะแล้วก็เลือดเนี่ยอาจจะลดลงเรื่อยๆนะคะทุกคน แล้วตอนนี้นะคะ โอ้โห my god ยังเห็นพวกเถาวัลย์พวกนี้อยู่เต็มป่าเลยนะคะ มันจะแปลเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลยนะคะทุกคน นอกจากว่าตอนนี้ยังเป็นฤดูเกสรดอกไม้อยู่นะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้นะคะ ในวันที่หกสิบเนี่ยมันก็ยังเป็นฤดูเกสรดอกไม้อยู่นะคะทุกคน งั้นก็แปลว่าในช่วงวัน Apocalypse เนี่ยฤดูเกสรดอกไม้มันจะไม่ทำงานนะคะ จนกว่าเราจะยกเลิกโดยการล้างคำสาปไปนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราล้างคำสาปช้ากว่านี้ฤดูเกสรดอกไม้อาจจะหมดไปก็ได้นะคะ โอเค ตอนนี้นกยักษ์ก็มาอีกแล้วนะคะ เพิ่มความลำบากให้เราไปอีกจ้า พาพวก Snaptooth ไปให้หน่อยได้ไหมเนี่ย เยอะเหลือเกิน ตอนนี้นะคะ เราก็ว่าจะมาจิกพวกเกียร์สักหน่อย เพราะว่าตอนนี้นะคะ น้องกำลังตะลุมบอลอยู่กับหุ่นยนต์เหล็กอยู่ ถ้าเราอยากจะได้เกียร์เนี่ย เราจะต้องเวียนเทียนรอบแท่นบูชาของแม็กเวลไปนะคะทุกคน จนกว่าน้องจะฆ่ากันตายไปข้างนึงนะคะ ยังต้องลุ้นอีกนะคะเนี่ยว่าเราจะจามเมื่อไหร่ เพราะว่าตอนนี้นะคะ เราไม่ได้เอา Natural Roll มาเลยจ้า เรามีแค่หน้ากากกันแก๊สอย่างเดียวเท่านั้นนะคะทุกคน ยังอยากได้อีกตั้งหลายอย่างเลยนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเกียร์เอ่ย แร่เหล็กเอ่ย เจมม่วงเอ่ย พื้นที่ในกระเป๋าก็ไม่พอนะคะ สังขารเราก็ไม่น่าจะให้ด้วย เพราะว่าต้องนับถอยหลังเข้าสู่อาการภูมิแพ้กำเริบนะคะ และสิ่งที่เราอยากจะทำอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการคราฟกรรไกรแล้วก็ไปตัดเถาวัลย์ในโซนป่าดงดิบเนี่ยมาให้หมดเลยนะคะ ไม่รู้ว่าช่องในกระเป๋าเนี่ยมันจะพอไหม แล้วตอนนี้ก็เริ่มแล้วจ้า อาการกำลังมาเลยนะคะ แล้วถ้ายิ่งเราใส่หน้ากากกันแก๊สนะคะ ค่าสติของเราก็จะลดลงเรื่อยๆ อันนี้เราขอแก้ข่าวข่าวหนึ่งนะคะทุกคน ตอนที่เราใส่หน้ากากกันแก๊สเนี่ยมันจะสามารถลดอาการภูมิแพ้ของเราได้หมดเลยนะคะ ไม่ใช่แค่หยุดระยะของเกสรดอกไม้เอาไว้แค่นั้นนะคะทุกคน แต่ว่ามันก็จะหายไปเลยจ้า โอเค แต่ตอนนี้นะคะ เราก็จะรอให้พวกมันเนี่ยตะลุมบอลกันให้เสร็จไปเลย เราก็จะไปจิกเกียร์นะคะ เมื่อไหร่จะตายเอ่ย แท่นบูชาของแม็กเวลตรงนี้นะคะ มันดีมากๆเลยค่ะทุกคน เพราะว่ามันมีบิชอปอยู่ตั้งสองตัวเลยนะคะ บิชอปมันก็จะ drop gem ม่วงออกมาด้วยนะคะ เราก็จะได้ใช้ gem ม่วงเนี่ยต่อกันเลย แล้วก็เดี๋ยวรอพวกมันมาไกลๆก่อนแล้วกันนะคะ ยังมีพวกผีเสื้อที่มันกัดทิ้งไว้ด้วยนะคะเนี่ย แต่ว่าก็โอ้โห จะไปเก็บยังไงได้เนี่ย ช่องในกระเป๋าก็ไม่มี แถม Snap Tooth ก็เยอะสุดๆไปเลย เดี๋ยวเกียร์ก่อนแล้วกันนะคะ นี่ไง ตอนนี้นะคะ เกสรดอกไม้ก็ได้หายไปจากหน้าจอของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บผีเสื้อกินไปด้วยนะคะ เพราะว่าผีเสื้อเนี่ยก็สามารถเพิ่มค่ากระเพาะแล้วก็ค่าหัวใจเราได้ดีมากๆเลย พวกผีเสื้อเนี่ยมันก็จะ spawn ออกมาจากดอก Evil Flower นะคะทุกคน มันจะแตกต่างจากดอกไม้ดอก Exotic Flower นะคะ ที่มันจะ spawn แมลง Glowfly ออกมาแทน ซึ่งก็หายากมากๆเลยนะคะ ดอกไม้ปกติ หรือว่าดอก Evil Flower เนี่ย ดังนั้นนะคะ เราสามารถจับผีเสื้อแล้วก็เอาไปปลูกที่บ้านของเราได้เลยนะคะ แต่ว่าจะต้องใช้ตะข่ายจับแมลงจับนะ เพราะว่าดอกไม้จะสามารถปลูกได้จากผีเสื้อที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ทุกคน ตัวที่ตายแล้วเนี่ยไม่นับนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะถอดหน้ากากกันแก๊สออกก่อนแล้วกัน เพราะว่าค่าสติลดแรงมากเลยอะถ้าเกิดว่าเราจะใช้นะคะ ก็ขอให้ใช้แล้วก็ควบคู่ไปกับการเก็บดอกไม้ด้วยนะคะ จะได้ไม่เสียค่าสติเยอะ ตอนนี้นะคะเราก็ปราบบอสมาสดๆร้อนๆ แก้ไขวันอพอคาลิปส์มาสดๆร้อนๆ ค่าสติก็เลยจะเหลือเท่าที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ ก็คือเหลือนิดเดียวเองนะคะ แถมยังต้องมาประจนกับฤดูเกสรดอกไม้อีก ที่จะต้องใส่หน้ากากกันแก๊สนะคะ เพราะว่าไม่มี Natural Roll เลยจ้า โอเค เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์กระเป๋ากันก่อนนะคะ เราอยากจะทำกระเป๋าเพิ่มอีกหนึ่งใบไปเลยนะคะทุกคน เพื่อที่จะเก็บของ เพราะว่ากระเป๋าพื้นฐานอันนี้นะคะ มันก็ทำได้ง่ายมากๆเลยอะเดี๋ยวเราจะคราฟน้องไปเลยแล้วกัน แล้วก็เก็บของไปเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็จะไปเปลี่ยนเป็นกระเป๋าตูดหมู ที่เราได้เก็บเอาไว้ในห้องแรกของโบราณสถานในโซนพิษนะคะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เก็บของมาได้เยอะพอสมควรแล้วนะคะ แต่แร่เหล็กแค่สี่ชิ้นเองจ้า ไม่ได้เยอะอะไรเลย ของที่เยอะๆเนี่ยก็จะเป็นพวกของที่ไร้ประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะ อย่างเช่นพวกกิ่งไม้ ดอกไม้เอ่ย แต่เราต้องเก็บนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอากิ่งไม้เนี่ยมาทำเป็นกระสุน แล้วก็ยิงพวกเถาวัลย์พวกนี้นะคะ ที่มันขวางเราอยู่ทุกทิศทางที่เราจะเดินเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บน้องไปเยอะๆเลย แล้วก็ยิงพวกพุ่มไม้พวกนี้ไปให้หมด มิเช่นนั้นอาจจะกลับบ้านไม่ได้นะคะ แล้วก็เก็บดอกไม้มาด้วย เพราะว่าตอนนี้นะคะ เราก็สลับกันใส่ระหว่างหมวกกันแก๊สนะคะ แล้วก็หมวกเทลแชมเตอร์นะคะ ทุกคน ก็จะช่วยเพิ่มค่าสติให้เราด้วย แล้วก็เวลาที่ฉุกเฉินจริงๆอ่ะถึงจะใส่หน้ากากกันแก๊สนะคะ ตอนนี้ก็เก็บของชิวๆก็ให้น้องจำไปนะคะ ถึงแม้ว่าจะเสียค่าสติค่าพอยทุกครั้งที่จำนะคะ แล้วอย่างที่เราจะหาในเกาะเกาะนี้ก็คือดอกไม้นะคะทุกคน ที่มันจะสุ่มเกิดไปทั่วทุกเกาะเลย ก็คือดอกไม้ที่เป็นดอกของเถาวัลย์นั่นเองนะคะ เอาไว้ไปทำพื้นปลูกต้นยานะคะ ทุกคน ป่าตอนนี้เดินมารอบเกาะแล้วนะคะ ยังไม่เจอสักดอกเลย โอเคค่ะ ตอนนี้หลังจากที่เราเดินอยู่นานนะคะ เราก็ว่าจะกลับบ้านกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะออกไปเอากระเป๋ากันก่อนนะคะทุกคน แต่จำไว้เลยว่าข้างนอกเป็นโซนพิษอยู่ ดังนั้นก็อย่าลืมที่จะใส่หน้ากากกันแก๊สไว้นะคะ โอ้ my god น้องโรบินของเรายังอยู่นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ที่น้องไม่ติดพิษ โอเค เดี๋ยวเราจะให้น้องเนี่ยช่วยขนของด้วยนะคะ ไหนมาดูซิ เราได้อะไรจากเกาะเกาะนี้บ้าง ก็จะมี Dark Treasure นะคะจำนวน สิบ ชิ้น ห้า ชิ้นแรกเนี่ยเราก็ได้เก็บเอาไว้ในน้องโรบินนะคะ ผ้าคลุมที่มันทำจาก Dark Treasure ทุกคน มันจะใช้แค่ ห้า ชิ้นเองนะคะ ถ้าเราเก็บมา สิบ ชิ้นก็สามารถทำได้ สอง ตัวเลยนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะเราทำแค่ตัวเดียวก็ได้นะคะ แล้วเราก็ใช้ Nightmare Fuel เนี่ยเติมพลังให้น้องเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนกับหมวก Miner Hat ได้เลยนะคะ แล้วน้องก็จะช่วยป้องกัน damage ให้เรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ผ้าคลุมที่ทำจาก Dark Treasure เนี่ยก็จะมีช่องกระเป๋าให้เราด้วยนะคะ สิบ ช่อง ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ น้อยกว่ากระเป๋าตูดหมูไป สอง ช่องเองนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าน้องสามารถช่วยป้องกัน damage ให้เราได้ด้วย แล้วก็เป็นกระเป๋าให้เราได้ด้วย ถือว่าดีที่สุดเลยนะคะทุกคน แล้วการ craft ผ้าคลุมผ้าคีริ้วมาใช้เนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราฆ่าบอส Ancient ไปเนี่ย น้องก็จะ drop เป็น blueprint ให้เรานะคะ เราก็เรียนรู้จากตรงนั้นได้เลย แล้วมันก็จะปลดล็อกอัตโนมัติเลยนะคะทุกคน แต่ว่าที่มันต้องใช้เลยนะคะ ก็คือชุดเกราะเงานะคะ ที่มันจะปลดล็อกจากเครื่องวิจัยเวทมนต์ขั้นที่สอง เราก็ยังไม่ได้ craft เลยนะคะ เพราะว่ายังไม่มีไม้ผีเลย ไม้ผีนะคะ ก็จะสามารถไปหาเอาได้ที่เกาะหมูนะคะทุกคน ให้เราไปหาบ้านของน้องแมนเดรกนะคะ แล้วเราก็จะเจอน้องแมนเดรกที่ออกมาจากบ้านในช่วงค่ำๆถึงช่วงกลางคืนนะคะ ช่วงเช้าเนี่ยน้องจะไม่ออกมานะ แล้วเราก็ฆ่าน้องนะคะ แล้วน้องก็จะ drop ไม้ผีออกมาให้เรา หรือจะให้ง่ายกว่านั้นนะคะ ก็คือการใช้เงินแก้ปัญหาไปเลย โดยการไปซื้อเอาจากร้านขายของเวทมนต์นะคะ ที่อยู่ในเกาะหมูเกาะที่สองได้เลยค่ะทุกคน โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็ว่าจะขุดพวกต้นยาเนี่ยเอาไปปลูกที่เกาะของเรานะคะ เพราะว่าน้องอยู่ที่โซนพิษเนี่ยน้องจะไม่เติบโตนะคะทุกคน ดูขนาดต้นไม้ยังมีตะปุ่มตะป่ำเลยนะคะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาถึงหมู่บ้านหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตดูว่าที่บ้านของหมูเนี่ยมันจะประดับตกแต่งไปด้วยผ้าหลากสีเลยนะคะ เนื่องจากที่เราแก้ไขวันอพอคาลิปส์ได้นะคะ พวกหมูเนี่ยมันก็จะออกมาเฉลิมฉลองกันทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ สังเกตดูว่าไม่มีตัวไหนเข้าบ้านเลย แล้วก็มีหมูบางตัวนะคะ ที่จุดประทัดเฉลิมฉลองให้เราด้วย นี่แบบนี้เลยนะคะทุกคน แล้วน้องก็จะเต้นเต้นเต้นแบบนี้นะคะ เวลาที่อยู่ใกล้กับประทัดเลย แล้วน้องนะคะก็จะเอาของสมนาคุณมาให้เรา ไม่ว่าจะเป็นหินหญ้าต่างๆนะคะ การเข้ามาในหมู่บ้านนี้นะคะ หลังจากที่เราปลดล็อกวันอพอคาลิปส์เนี่ย เราก็จะกลายเป็นฮีโร่ไปเลยนะคะทุกคน ดังนั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขอตั้งชื่อหมู่บ้านนี้เลย หมู่บ้านนี้นะคะ จะมีชื่อว่าหมู่บ้านกกอกแล้วกันนะคะ เพราะว่าชาวบ้านทุกคนเนี่ยก็น่ารักมากๆเลยนะคะ แต่ที่เราคาใจมากๆเลยนะคะทุกคนก็คือพวกพิกาดเนี่ยแหละ เพราะว่าเราจ้างน้องไปเยอะมากๆเลยนะคะ พอเรากลับมาจากการแก้ไขวันอพอคาลิปส์แล้วเนี่ย เรากลับมาน้องก็ไม่ได้ตามรับใช้เราเหมือนก่อนเลยนะคะ โอ้โห ถือว่าสั้นมากๆเลยนะคะ การที่จะจ้างพิกาดเนี่ย แต่ก็มีข้อดีอยู่อีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคน เพราะว่าเราได้เดินผ่านบริเวณที่เราเคยไปขโมยหินไว้นะคะ พวกพิกาดเนี่ยก็ไม่ได้ไล่ตามเราเลย โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาปลูกต้นยากันเลย เวลาที่ถึงฤดูหมอกลงนะคะ แล้วฝนตกหนักๆเนี่ย เราก็สามารถมาเก็บน้องจากตรงนี้ได้เลย หรือว่าจะเอาไว้เช็คก็ได้นะคะ เพราะว่าต้นยาเนี่ยมันจะเกิดพร้อมกันทั้ง world เลยนะคะ ทุกคน จะได้ไม่ต้องเสียเที่ยวนะคะ หรือว่าไปรอให้พวกต้นยาที่เหลือเนี่ยมันเกิดขึ้นมานะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็ปลูกเอาไว้สองที่ด้วยกัน ที่แรกเนี่ยก็จะปลูกเอาไว้ในพื้นป่าดงดิบเลย ไม่ต้องมาคลาสพื้นแบบนี้ปลูกทีละสี่ต้นนะคะ เราก็สร้างสปริงเกอร์ไว้ให้น้องด้วยนะคะ เวลาที่เราต้องการเนี่ยก็สามารถไปเก็บได้เลย แล้วตอนนี้นะคะ เราก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องฤดูเกสรดอกไม้สักนิดเดียวเลยนะคะ เพราะว่าเราได้เอาต้นยาเนี่ยมาปลูกรวมกันไว้เยอะๆ แล้วเราก็จะได้เก็บทีเดียวไปเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะขอเดินเก็บของภายในหมู่บ้านไป แล้วก็เฉลิมฉลองร่วมกันกับพวกหมูนะคะทุกคน น้องก็จะจุดประทัดแบบนี้แล้วน้องก็จะเต้นยุกยิกยุกยิกแบบนี้นะคะ แล้วก็เอากิ่งไม้มาให้ฉันซะดีๆ ให้ของดีเหลือเกินนะคะ กิ่งไม้จ้า หินจ้า โอเค เดี๋ยวเราจะเฝ้าน้องนะคะ จนกว่าน้องจะเอาของให้เรา ให้ไหมเอ่ย ให้ไหมเอ่ย ยังนิ่งอยู่นะคะ แล้วก็จุดประทัดไม่สนใจเราเลยจ้า เอาแล้วไงคะทุกคน ความสงบสุขอยู่ได้แค่แป๊บเดียวเองนะคะ พวกค้างคาวเนี่ยก็กำลังจะมาแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะมาตรงที่มีพิกัดเยอะๆนะคะ ให้น้องช่วยเราสู้ ตรงนี้เลยแล้วกัน มีพิกัดอยู่สี่หลังเลยนะคะ เยี่ยมไปเลย โอ๊ย แต่ทำไมมันอยู่ใกล้บ้านเราจังเลยเนี่ย แล้วพวกหมูพวกนี้นะคะ ตอนกลางคืนเนี่ยมันก็จะไม่เข้าบ้านนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยน้องกำลังเฉลิมฉลองอยู่จ้า แล้วน้องก็จะแพนิคแล้วก็วิ่งไปทั่วเลยนะคะ โอ้ my god ทุกคน เอาแล้วไง รีบออกมาจากตรงนั้นเลยนะคะ ตอนนี้พุ่มเบอร์รี่ของเราก็วอดวายไปทั้งสวนแล้วจ้า กกอกนี้ทำไมช่างวุ่นวายเหลือเกิน my god ออกมาเลยนะคะ ออกมาเลย ออกมาเลย ไม่อย่างนั้นบ้านเราอาจจะไหม้หมดทั้งหลังเลยก็ได้ ขอให้ไฟอย่าได้ลุกลามไปที่ต้นหญ้าแล้วก็ต้นกิ่งไม้ของเราเลยนะคะ เพราะว่าตรงนั้นเราปลูกเอาไว้เยอะมากๆเลยนะคะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราจะหามาปลูกใหม่แล้วกันนะคะ พุ่มเบอร์รี่มีตรงไหนอีกไหม ปรากฏว่าไม่มีแล้วนะคะทุกคน เราขุดมาทั่วแมปแล้ว จากพวกหมูเนี่ยก็ไปขโมยมาหมดแล้วนะคะ ทางเดียวที่เราจะได้พุ่มเบอร์รี่กลับคืนมานะคะ ก็คือการไปซื้อเอาจากร้านขายเมล็ดพืชนั่นเองค่ะทุกคน การเฉลิมฉลองของหมู่บ้านกกอกของเรานะคะ ไม่ได้มีเพียงแค่การตกแต่งบ้านให้มันสวยงามนะคะ ยังมีอาหารอีกด้วยค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็คือมีทบอลของเรานั่นเองค่ะ หน้าตาของมันก็จะแปลกๆสักนิดหนึ่งนะคะ ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ เข้ากับธีมการเฉลิมฉลองสุดๆไปเลย และต่อมานะคะ เราก็ว่าจะมาซื้อตะข่ายจับแมลงไปจับพวกหิ่งห้อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้หิ่งห้อยเราหมดแล้ว แล้วในร้านค้าร้านนี้นะคะ ก็จะมีประทัดขายด้วย อันนี้นะคะ เราจะซื้อมาในราคาหนึ่งออนนะคะทุกคน จะมีแค่ช่วงที่เป็นการเฉลิมฉลองเท่านั้นนะคะ ช่วงอื่นเนี่ยจะไม่มีนะ โอ๊ย เมื่อกี้สร้างผิดนะคะ ไปสร้างกองไฟซะงั้น จะสร้างคบไฟจ้า แล้วเราก็จุดไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วหมูตัวไหนที่มันอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันก็จะเต้นนะคะ ทุกคน แบบนี้เลย พิกาตัวดีของเราก็เต้นอย่างสนุกสนานเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ พวกหมูในหมู่บ้านเนี่ยมันก็จะโยนประทัดออกมาเองด้วยนะคะ ทุกคน น่าจะมักม่วนพอสมควรเลยนะคะเนี่ย แต่ที่ไม่ม่วนเลยนะคะ ก็คือพุ่มเบอร์รี่ของเราจ้า ตอนนี้หายไปทั้งป่าเลยนะคะ แถมพวกกิ่งไม้เนี่ยก็โดนไฟเผาไหม้ไปด้วยแล้วจ้า เหลือแค่ต้นหญ้าเลยนะคะ จริงๆแล้วสิ่งที่หามาปลูกง่ายที่สุดเนี่ยก็คือต้นหญ้านั่นเองนะคะทุกคน ทำไมไม่ไหม้ต้นหญ้าอย่างเดียวเนี่ย แล้วก็เหลือพุ่มเบอร์รี่แล้วก็กิ่งไม้ไว้ให้เรา กิ่งไม้เนี่ยเราจะต้องไปสะสมจากตรงนู้นทีตรงนี้ทีมาปลูกนะคะ ก็จะปลูกได้ แล้วเราก็มาทำเป็นกระสุนเยอะมากๆด้วย ส่วนต้นหญ้าเนี่ยเราให้พวกฮิปโปโปเตมัสช่วยเราฟาร์มแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะคะ ส่วนต้นเบอร์รี่นั้นไม่ต้องพูดถึงเลยจ้าว่ากว่าจะได้มานั้นลำบากสักแค่ไหน เดี๋ยวเราจะบ่นแค่นี้แล้วกันนะคะทุกคน ไม่บ่นอีกแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านแก้เซ็งกันเลยดีกว่า อันนี้นะคะเป็นบ้านที่เราสร้างมาในราคาสิบออนนะคะ ก็ถือว่าน่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับข้างนอก ข้างในนั้นจะเป็นยังไงก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะทำอย่างอื่นกันก่อนนะคะ เพราะว่าหลังจากที่วันอพอคาลิปส์ได้ถูกปลดล็อกแล้วเนี่ย เราก็จะมีเวลาว่างนะคะ ในช่วงฤดูปกติที่ไม่ต้องมีเกสรดอกไม้หรือว่าหมอกมากวนใจเลยนะคะ ดังนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะไปปราบบอสกันเลยนะคะทุกคน แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะต้องมาเตรียมตัวกันก่อนนะคะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้เตรียมตัวไปด้วยแล้วก็ฟาร์มของไปด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้อยากได้พวกกิ่งไม้ไปปลูกไว้ที่เดิมมากๆเลย เพราะว่ากระสุนของเราชั้นยอดเลยนะคะ จะเสียไปก็ไม่ได้เด็ดขาดเลย เดี๋ยวเรานะคะจะมาปลูกต้นไม้ไว้ตรงนี้กันก่อนเลย เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับพวกฮิปโปนะคะ น้องจะได้ช่วยเราฟาร์มด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่าทั้งเตรียมตัวสู้กับน้องงูใหญ่ไปด้วย
Okay.
แล้วก็ฟาร์มของไปด้วยนะคะทุกคน ฟาร์มไปฟาร์มมาเนี่ยจะถึงฤดูหมอกลงแล้วนะ มันก็จะยิ่งเล่นยากขึ้นนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเรายอมได้จ้า แต่ที่ยอมไม่ได้เลยเนี่ยก็คือกิ่งไม้นะคะ ที่มันได้หายไปจากบ้านเรา พวกพิกาเนี่ยทำเอาไว้เจ็บแสบมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดไม้ก๊อกไปด้วยนะคะ เพราะว่าไม้ก๊อกเนี่ยสามารถเอาไปปลูกต่อได้นะคะ เพียงแค่เราปลดล็อกสูตรครับ จากเครื่องวิจัยระดับที่สองนะคะ แล้วเราก็จะสามารถเอาน้องไปปลูกต่อที่ไหนก็ได้ ซึ่งก็คือบ้านเรานั่นเอง ไม้ก๊อกนะคะจะมีประโยชน์ในการทำหมวกเกราะเหล็กนะคะ ที่เราใส่อยู่ตอนนี้เลย มันก็จะช่วยป้องกัน damage ของเราได้ดีมากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะ เราก็อยู่กับการสร้างบ้านนะคะทุกคน ยังไม่ได้ไปสู้กับน้องบอสงูใหญ่สักทีนึง เดี๋ยวเราจะสร้างห้องอีกห้องนึงแล้วกันนะคะ เอาไว้วางเครื่องวิจัยเวทมนต์ของเรากันเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราวางไว้ข้างนอกเนี่ย ก็อาจจะเจอฟ้าผ่าได้นะคะ ซึ่งเราก็เคยเจอมาแล้วจ้า ดังนั้นนะคะ จะไม่พลาดอีกแล้วจ้า เราก็จะสร้างประตูไว้ที่กำแพงด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็จะสร้างเอ่ออันนี้นะคะ ข้างบนสุดเลยเป็น House Expansion Permit นะคะ พอเราสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถสร้างห้องอีกห้องหนึ่งได้นะคะ ผ่านประตูที่เราเพิ่งจะสร้างมานะคะทุกคน อันนี้นะคะเราสามารถไปซื้อได้จากร้านนายกเทศมนตรีของหมูนะคะ ก็จะสามารถซื้อได้เหมือนกัน หรือว่าจะเข้ามาในบ้านนะคะ มันก็จะปลดล็อกสูตร craft อัตโนมัติให้เราอยู่แล้ว แต่ว่าจะมีราคาถึง ห้าสิบ ออนเลยนะคะ ก็ถือว่าแพงอยู่ แต่ก็คุ้มค่านะคะ โอเค เดี๋ยวต่อมานะคะ เราก็ว่าจะมา craft สปริงเกอร์กันเลยนะคะทุกคน สปริงเกอร์เนี่ยก็จะสามารถ craft ได้จากเหล็กสองแท่งนะคะ แล้วก็ gem ฟ้าหนึ่งชิ้น แล้วก็น้ำแข็งอีกหกก้อนนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้สปริงเกอร์ออกมาแล้ว แล้วเราก็จะไปวางไว้ใกล้กับแหล่งน้ำนะคะ ที่อยู่ในโซนป่าดงดิบนะคะ ที่เราจะปลูกต้นยาไว้เยอะๆ แล้วเราก็จะรดน้ำให้น้องได้ เวลาที่เราต้องการต้นยานะคะ เราก็สามารถไปเปิดสปริงเกอร์แล้วก็เราเก็บยาได้แบบง่ายสุดๆไปเลยค่ะทุกคน แต่ว่าระวังไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องต้นยาเนี่ยจะมี cooldown อยู่นานมากๆเลยนะคะ กว่าน้องจะเติบโตออกมาหนึ่งครั้งต่อหนึ่งปีเลยนะคะทุกคน ต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะมาสร้างเครื่องวิจัยเวทมนต์เอาไว้ตรงนี้กันเลยนะคะทุกคน ห้องนี้ก็จะมีความ multifunction อยู่เยอะมากๆเลยนะคะ ทั้งเป็นห้องครัวแล้วก็ห้อง craft ของนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เครื่องวิจัยเวทมนต์ระดับหนึ่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือเครื่องวิจัยเวทมนต์ระดับสองที่จะต้อง craft ต่อไป เพราะว่าน้องเครื่องวิจัยเวทมนต์ขั้นที่หนึ่งเนี่ยไม่ได้ปลดล็อกของดีๆมาให้เราเลยนะคะ เครื่องวิจัยเวทมนต์ระดับสองเนี่ยจะครอบคลุมกว่านะคะทุกคน แต่มันจะต้องใช้ไม้ผีนะคะ แต่ตอนนี้เรายังไม่มีเลย ดังนั้นชุดเกราะเสื้อคลุมผ้าคีริ้วของเราก็คงต้องพักเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะต้องใช้ไม้ผีเยอะมากๆเลย เดี๋ยวต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะขอแวบมาทำฟาร์มสักแป๊บหนึ่งนะคะ เราได้ craft ต้นอ่อนของไม้ก๊อกมาปลูกนะคะ ก็จะสามารถ craft ได้จากไม้ก๊อกแล้วก็อึนะคะ craft ได้ง่ายมากๆเลย ผ่านแท็บเพชรนะคะทุกคน นอกจากนี้นะคะ เราก็ได้เอาต้นกิ่งไม้เนี่ยมาปลูกคืนแล้วนะคะจำนวน ห้าสิบ ต้นด้วยกัน เรียกได้ว่าเวลาที่เก็บน้องเนี่ยก็จุกๆไปเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เราจะทำนะคะ ทุกคนก็คือแปลงผักนั่นเองจ้า ก็เรียกได้ว่าใช้ทรัพยากรเยอะมากๆเลยนะคะ แปลงผักหนึ่งอันเนี่ยก็จะใช้หญ้าถึง สิบ ชิ้นเลยนะคะ แล้วก็อึอีกหกก้อน นอกจากนั้นก็มีของที่หายากที่สุดในเกมนี้ก็คือหินจ้า แต่ว่าน้องใช้แค่สี่ชิ้นเองนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าคุ้มอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน เพราะว่าเราสามารถปลูกผักได้ตลอดเลยนะคะ ตอนนี้ก็ฝนตกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูแปลงยาของเรากันเลย น้องจะเกิดหรือยังเอ่ย อุ๊ย เกิดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บน้องไปเลยแล้วกัน ต้นที่ยังไม่เกิดนะคะ ก็คือต้นที่เราเอามาปลูกใหม่นั่นเองค่ะ น้องก็จะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ กว่าน้องจะบานออกมา โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูอีกส่วนหนึ่งของเรากันเลยนะคะ ที่เราปลูกเอาไว้ในโซนของป่าดงดิบ ตรงนี้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาสปริงเกอร์เนี่ยมาวางด้วย ตอนนี้ฝนก็หยุดตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ถึงฤดูที่น้องจะเบ่งบานแล้วแหละ ถ้าเกิดว่าน้องโดนน้ำนะคะ น้องก็จะเติบโตแล้วก็เบ่งบานออกมาพร้อมให้เราเก็บเลยล่ะค่ะทุกคน ยกเว้นต้นที่เราเพิ่งจะปลูกไปนะคะ แต่ว่าสปริงเกอร์เนี่ยจะมีข้อจำกัดอยู่นิดนึงนะคะ ก็คือน้องจะมีระยะรัศมีที่ค่อนข้างแคบมากๆเลยนะทุกคน มันจะไม่ได้โดนทุกต้นที่เราปลูกเอาไว้นะคะ จะโดนแค่ช่วงที่เป็นวงกลมรอบตัวน้องเท่านั้นเลย โอเค ตอนนี้นะคะ แล้วก็ได้เปิดน้ำเรียบร้อยแล้ว มาดูกันว่าต้นไหนจะบานบ้าง ต้นที่มันอยู่ไกลจากสปริงเกอร์นะคะ ก็จะไม่โดนน้ำแล้วก็จะไม่เติบโตนะ
Okay.
นั่นไงบานเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บน้องไปเลยแล้วกัน ก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะทุกคน ต้นนี้นะคะ เป็นต้นที่เราขุดแล้วก็ปลูกใหม่ น้องก็จะยังไม่บานนะคะ แต่ว่าอีกไม่นานก็คงจะบานพร้อมๆกับเพื่อนๆแล้วล่ะค่ะทุกคน ในฤดูนี้นะคะ ก็เหมือนว่าเราจะเก็บน้องได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่งต้นเท่านั้นนะคะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเรามีต้นยาเนี่ยเป็นสวนเลย สามารถผ่านฤดูเกสรดอกไม้ได้แบบชิลๆเลยนะคะ แค่นี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับฤดูเกสรดอกไม้ น้องสปริงเกอร์ของเราเนี่ยก็จะมีพลังงานเชื้อเพลิงอยู่นะคะทุกคน เป็นขีดแดงๆเลย เราสามารถเติมเชื้อเพลิงเป็นพวกท่อนไม้ หญ้า หรือว่ากิ่งไม้ก็ได้นะคะ น้องก็จะกลับมาทำงานดีเหมือนเดิมแล้ว โอเค ตอนนี้นะคะ ก็ฝนตกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเก็บน้องต้นยาของเราที่เหลือกันเลย ดูกันว่าน้องจะเกิดหรือยังเอ่ย โอเค ตอนนี้น้องก็ใกล้จะบานแล้วนะทุกคน รออีกไม่นานเราก็น่าจะเก็บเกี่ยวน้องได้แล้วนะคะ ต้นยาพวกนี้นะคะ เราสามารถไปเก็บเอาได้จากเกาะงู มันจะมีเยอะมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้ก็จะเป็นพวกโซนป่าดงดิบทั้งหลายเนี่ยก็จะมีน้องเกิดกระจายกระจายตามจุดไปเรื่อยๆนะคะทุกคน แล้วก็มีอีกที่หนึ่งนะคะ ที่พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือโซนป่าดงดิบนั่นเองค่ะทุกคน ต้นยาของเรานะคะ ก็จะเกิดในโซนนั้นด้วย แต่ว่าน้องจะไม่เติบโตนะคะ เราสามารถเอาพลั่วเนี่ยไปขุดน้องแล้วก็เอามาปลูกได้นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้กลับมาที่บ้านแล้ว เราก็จะกำจัดพวกหมูไปเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเราได้ปลูกอะไรไว้เยอะมากๆเลย แล้วก็ไม่ได้สร้างกำแพงล้อมไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าหินของเรานั้นมีน้อยมากๆเลย ไม่เหมือนกับซีรีส์ของน้องเวิร์มวูดนะคะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็จะมาฆ่าพวกหมูพวกนี้ไปให้หมดเลย แล้วก็ทุบบ้านของน้องไปด้วยนะคะ นี่ได้เนื้อใหญ่มาเยอะมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสุสานหมูไปเรียบร้อยแล้วจ้า ตอนนี้นะคะ ค่ากรรมของเราก็พุ่งทะลุถึง ห้าสิบ point เรียบร้อยแล้วจ้า แคมปัสนะคะ ก็เลยจะออกมาขโมยของเราแบบนี้เลย แล้วของเราก็คือมีเยอะมากเวอร์ น้องแคมปัสก็เลยขโมยกันสนุกมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีกระสุนจะยิงแล้วจ้า ดังนั้นเดี๋ยวเราจะใช้หอกกันเลยนะคะ โอ้ my god เมื่อกี้เกือบโดนน้องถีบเขาให้นะคะ แต่ว่าน้องก็ตายก่อนแล้วนะคะ โอเค ตัวนี้แล้วเราจะใช้อะไรเป็นกระสุนดีเอ่ย กิ่งไม้นะคะ สามชิ้น จะยังช่วยได้ไหมเนี่ย น้องจะชอบวิ่งหนีเรานะคะ ในตอนแรกเนี่ย เราจะต้องเปิดไฟการต่อสู้ก่อนนะคะ โอเค ตอนนี้กิ่งไม้ของเราก็หมดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะใช้ดาบปลา swordfish เนี่ยตีน้องกันเลย ตายเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกมาสองตัว ถ้าเราไม่ฆ่าน้องนะคะ เราจะปล่อยน้องทิ้งไว้เรื่อยๆก็ได้ แล้วน้องก็จะขโมยของเราไปหมดเลยนะคะ ขโมยแบบเหมือนไม่มีขีดจำกัดเลยทุกคน เพราะว่ากระเป๋าแคมปัสนะคะ จะมีความแบบจุของได้เยอะมากๆ ซึ่งก็เป็นไอเทมที่ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราฆ่าน้องเนี่ย น้องก็จะมีโอกาส drop กระเป๋าแคมปัสให้เราด้วย แต่ว่าเราก็ไม่เคยได้เลยจ้า สักครั้งเดียวเลยนะคะ ตั้งแต่เล่นเกมนี้มา ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะเอาแก้วมังกรเนี่ยมาให้นกกินนะคะ เพื่อแปลงเป็นเมล็ดให้เรา แล้วก็เอาเมล็ดไปปลูกต่อนะคะทุกคน แก้วมังกรเนี่ยเป็นไอเทมที่ดีมากๆเลยนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยสุ่มปลูกเมล็ดพืชเอาไว้เยอะๆเลย เพราะว่าน้องจะเพิ่มเลือดแล้วก็ค่ากระเพาะให้เราได้ดีสุดๆไปเลย แก้วมังกรพวกนี้นะคะ เราได้มาจากการสุ่มปลูกเมล็ดพืชนั่นเองค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจสุ่มปลูกนะคะ ก็สามารถไปซื้อเอาได้เลยนะคะ จากร้านขายเมล็ดพืช โอเค เดี๋ยวต่อมานะคะ เราก็จะมาปรุงน้องกันเลย ปรุงได้ง่ายมากๆเลยนะคะ แค่แก้วมังกรหนึ่งชิ้น แล้วก็กิ่งไม้อีกสามอัน เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้ dragon pie ออกมาแล้วจ้า ซึ่งน้องนะคะก็จะช่วยเพิ่มค่าหัวใจให้เราได้ถึง สี่สิบ point ค่ากระเพาะอีก เจ็ดสิบห้า point แล้วก็ค่าสติ ห้า point นะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ทำมาเยอะมากๆเลย ทำมาเพื่อที่จะไปสู้กับน้องงูใหญ่นะคะ ตอนนี้ก็คือยังไม่ไปสักทีจ้า มัวแต่ทะเลทลายอยู่นะคะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ dragon pie มาเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องจะใช้เวลาในการปรุงนานนิดนึงนะคะ ตอนนี้เราก็ได้มาทั้งหมด สาม ชิ้นด้วยกัน เดี๋ยวต่อมานะคะ เราก็จะมาปลูก dragon pie ที่เหลือกันเลย โดยการเก็บพวก dragon pie สดๆนะคะ ทุกคน แล้วก็เอาไปให้นกกินเพื่อให้น้องอึออกมาเป็นเมล็ดนะคะ แล้วเราก็เอามาปลูกต่อได้เลย น้องก็จะ drop เมล็ดนะคะ หนึ่งถึงสาม เมล็ดนะคะ ก็แล้วแต่โชคเลยนะคะ ว่าเราจะได้กี่เมล็ด ตอนนี้เราก็เตรียมตัวมาพอสมควรแล้วนะคะสำหรับการไปต่อสู้กับน้องงูใหญ่ แต่ตอนนี้เนี่ยพร้อมเต็มที่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดเกราะเหล็กที่เรา craft มาถึงสองชุดจ้า แล้วก็มีหมวกเกราะเหล็กด้วยนะคะ ที่มีความคงทนไม่มากเท่าไหร่นัก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือดาบปลา swordfish นั่นเอง เพราะว่าน้องนะคะ สร้าง damage ให้กับศัตรูเยอะที่สุดแล้วในเกมนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คืออาหารเพิ่มเลือดนั่นเอง เราจะทำเป็น dragon pie ของเรากันเลยนะคะทุกคน เพราะว่าน้องเพิ่มเลือดให้เราได้เยอะมากๆเลย แถมเพิ่มค่ากระเพาะอีกด้วยนะคะ เกี๊ยวอ่ะก็ทำมาเหมือนกันนะคะ ก็จะเพิ่มเลือดได้เท่าๆกันเลย แต่ว่าน้องจะเพิ่มค่ากระเพาะได้น้อยกว่าหน่อยนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็พร้อมเต็มที่แล้วจ้า ลุยโบราณสถาน รูปดอกไม้มานะคะ แล้วก็มาโผล่ที่เกาะของงูใหญ่ แต่ก่อนจะไปนะคะ เดี๋ยวเราจะขอเตรียมตัวกันก่อนเลย เราจะไม่เอาน้องโรบินไปด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นฤดูหมอกลงนะคะทุกคน ก็จะมีพวกแมลงเต่าทองอยู่เต็มป่าไปหมดเลยนะคะ เอาไปแค่ของที่จำเป็นก็พอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารชุดเกราะหมวกเกราะทั้งหลายนะคะ โอเค น้องโรบินอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวแม่มาปะไปกันเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นฤดูหมอกนะคะทุกคน แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือหมวกกันหมอกนั่นเอง แล้วดูความคงทนของมันสิคะ เหลือแค่ หกเปอร์เซ็นต์ เอง โอ้ my god ครั้งที่แล้วนะคะ ที่เรามาเกาะเนี้ยเราก็ได้มาขโมยน้ำอมฤตไปนะคะ น้องงูใหญ่ก็ spawn ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แต่ตอนนี้นะคะ เราไม่รู้ว่าน้องไปอยู่ส่วนไหน น่าจะอยู่ใกล้ๆกับรังของมันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาน้องกันเลย แต่ว่าตอนนี้นะคะ ในป่าเนี่ยก็จะมีพวกตัวน่ารำคาญพวกนี้ก็คือน้องแมลงเต่าทองนั่นเองนะคะ เยอะมากๆเลย My God เราตอนนี้ก็คือหมอกลงไปอีกหนึ่งกลุ่มจ้า เดี๋ยวเราจะให้น้องงูใหญ่กับน้องแมลงเต่าทองเนี่ยสู้กันไปนะคะ ล่อน้องมาเจอกันเยอะๆเลย แล้วเราก็จะได้ของ drop มาเยอะๆ แล้วก็ตัดกำลังการต่อสู้ไปด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าแผนนี้จะยังได้ผลอยู่ไหมนะคะทุกคน เพราะว่าเราไม่อยากต่อสู้กับน้องนะคะ เวลาที่หมอกลงแบบนี้อยากจะใส่หมวกเกราะด้วยนะคะ จะได้ป้องกัน damage ของเราได้เยอะมากๆเลย การต่อสู้กับน้องในครั้งนี้นะคะ เราว่าจะมาแทงน้องกันเลยนะคะทุกคน ครั้งที่แล้วนะคะ ที่เราได้ต่อสู้กับน้องในซีรีส์ของน้องเมอร์มูดนะคะ ทุกคน เราก็ได้เหลี่ยมใส่น้องแบบจัดๆเลยค่ะ เพราะว่าเราได้ลากน้องไปต่อสู้ในบริเวณน้ำนะคะ เวลาที่น้องจะตีเราเนี่ยเราก็กระโดดลงน้ำเลยจ้า ขึ้นเรือนะคะ แล้วก็ให้บริเวณที่ไม่มีเกล็ดอะอยู่ใกล้กับน้ำที่สุดนะคะ แล้วก็ตีน้องไปเลย แต่ในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาประจันหน้ากับน้องกันเลย แต่ก่อนที่เราจะเจอหน้าน้องนะคะ เดี๋ยวเราจะล่อน้องไปเจอกับหน้าแมลงเต่าทองให้หมดก่อนแล้วกันนะคะ ตัดกำลังการต่อสู้ไปด้วย แล้วก็รอให้หมอกหายไปด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่หมวกเกราะเนี่ยมันจะทำให้เราเดินช้ามากๆเลยนะคะ แค่ชุดเกราะเนี่ยก็ทำให้เราเดินช้ามากๆแล้ว เมื่อกี้นะคะ เราสังเกตเห็นว่าตรงบ่อน้ำเนี่ยมีน้ำอมฤตใหม่โผล่ออกมาอีกแล้วนะคะ เราสามารถไปเก็บน้องได้แล้วก็ไปปลูกต่อได้นะคะ แต่ว่าก็จะมีน้องงูใหญ่ออกมาไล่ล่าเราอีกหนึ่งตัวนะ งั้นเดี๋ยวเราขอเสร็จธุระกับเจ้าตัวนี้ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วค่อยมาคิดอีกทีว่าจะเก็บน้องไปดีไหม ตอนนี้นะคะ การที่เราเดินไปทุกทิศทุกทางแบบนี้ไม่ใช่ว่าเราไม่มีจุดหมายนะคะทุกคน จริงๆแล้วเรามีจุดประสงค์จ้า เพราะว่าเราจะให้น้องงูใหญ่นะคะ ฟาร์มไม้ไปให้เราด้วยเลย เพราะว่าไม้เนี่ยขี้เกียจตัดมากๆเลยนะคะ แล้วเวลาที่น้องตัดต้นไม้เนี่ย บางต้นก็จะสปอนพวกงูแล้วก็แมงป่องออกมาด้วยนะคะ น้องก็จะไปต่อสู้กับมัน แล้วเราก็จะหมดคู่ต่อสู้ไปอีกหนึ่งกลุ่มนะคะทุกคน ตัดกำลังการต่อสู้ไปเว่อร์ๆเลยนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ ก็หมอกหายไปเรียบร้อยแล้ว เรามาจัดการน้องกันเลย เดี๋ยวเราจะแทงน้องไปเลยนะคะ โดยการที่ตีไปที่ที่มันไม่มีเกล็ดนะคะ หรือว่าหนังเปลือยๆของน้องนั่นเองค่ะทุกคน โดยเราจะตีให้บริเวณที่มันไม่มีเกล็ดนะคะ แล้วก็หัวน้องเนี่ยอยู่ใกล้กันมากที่สุด น้องจะได้ตีเราเลยนะคะ อันนี้เรายอมแลกนะคะทุกคน เพราะว่าการที่น้องกัดเรานะคะ น้องจะไม่ปล่อยลำแสงใส่เรานะ โอเค เดี๋ยวเราจะรอให้มันถึง position ที่น่าตีนะคะ ก็คือตอนนี้เลยจ้า อ้าว ดาบหมด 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 โอเค เปลี่ยนดาบเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้น้องใช้หางตีเราด้วยนะคะทุกคน ก็คือมีทั้งหัว มีทั้งหาง โจมตีเราหมดเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ คือ position ที่เรารักมากที่สุดเลย เพราะว่าน้องจะไม่ปล่อยลำแสงใส่เรานะคะ แต่ว่าที่ปล่อยออกมาเมื่อกี้ก็คือปล่อยใส่น้องหมาป๊อกนะคะ โอเค แบบนี้เลยที่ต้องการ น้องก็จะกัดเราแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราก็จะแลกกับการตีน้องแบบง่ายสุดๆไปเลย นี่ตายเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายมากๆเลย แต่ว่าการที่จะทำแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะต้องมีอุปกรณ์พร้อมก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดเกราะที่ป้องกัน damage ได้เยอะมากๆเลยนะคะ รวมไปถึงดาบปลา swordfish ที่ให้ damage แรงที่สุดในเกมนี้แล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นอาหารนะคะ ที่จะช่วยให้เรามีเลือดกลับขึ้นมาต่อสู้กับน้องได้นะคะ หลังจากที่ต่อสู้กับน้องไปนะคะ เราก็ได้เสียชุดเกราะไปหนึ่งตัวนะคะทุกคน ตอนนี้ชุดเกราะของเราก็เหลือค่าความคงทนอยู่ที่ สามสิบห้า point แล้วก็หมวกเนี่ยก็โหเยอะมากๆเลยนะคะ เก้าสิบ point แล้วก็อีกหนึ่งใบเนี่ย ยี่สิบสี่ point เราก็สามารถต่อสู้กับน้องได้อีกหนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุยกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำชุดเกราะเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ชุดเกราะเหล็กของเราก็เหลือความคงทนอยู่แค่ สามสิบสาม point เท่านั้น กลัวว่าน้องจะตายไปซะก่อนนะคะ ชุดเกราะที่เราจะทำได้นะคะ ก็คือชุดเกราะไม้เลยจ้า เพราะว่าน้องได้ฟาร์มไม้ให้เราเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ที่ขาดไปเนี่ยก็คือเชือกนะคะ ที่เราไม่ได้เอาหญ้าติดมาด้วย เดี๋ยวเราจะขอเก็บหญ้าจากตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะคะ แล้วก็ craft ไปเลย ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำชุดเกราะเพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเก็บน้ำกันเลย แล้วก็ให้น้องงูเนี่ย spawn ออกมานะคะ น้องจะออกมาจากท่อน้ำตรงนี้เลยนะคะ นี่เก็บมาแล้ววิ่งออกมาก่อนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะสู้น้องแบบไม่จุกเนี่ยก็เวียนเทียนรอบบ่อน้ำนะคะ ให้น้องขดตัวกันเป็นวงกลม แล้วเราก็เข้าไปตีจุดที่มันไม่มีเกล็ดนะคะทุกคน แต่การใช้วิธีนั้นน่ะต้องระวังไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องจะสามารถปล่อยแสงเลเซอร์ออกมาใส่เราได้ เราจะต้องจุกหลบน้องดีๆเลย แต่การใช้วิธีนี้นะคะ น้องก็จะกัดเราอย่างเดียวไม่ได้ปล่อยแสงออกมานะคะ เพราะว่าเราไม่ได้วิ่งหนีน้องเลย โอเค position นี้เลยนะคะ ที่เราต้องการ เราก็ตีน้องรัวๆไปเลยนะคะ ทุกคน ง่ายสุดๆไปเลยโอเค ตอนนี้น้องก็ตายเรียบร้อยแล้วนะคะ เยี่ยมสุดๆไปเลย เดี๋ยวเราจะขอฆ่างูกับแมงป่องพวกนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าพวกมันบังอาจมากินเนื้อ monster ของเรานะคะ ยอมไม่ได้ โอเคค่ะทุกคน หลังจากที่เราได้สู้กับน้องไปนะคะ ค่าความคงทนของชุดเกราะเราเนี่ย ก็หมดไปแค่สิบกว่า point เองอะก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ชุดเกราะไม้ที่เรา craft มาเนี่ยก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะคะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราจะขอเก็บของไปรัวๆเลยแล้วกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้เลยสำหรับปีใหม่ปีนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะคะ และเรานะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามกันมาจนจะปีนึงแล้วนะคะ ขอให้รักเรามากๆ แล้วก็รักเรานานๆไปเลยนะคะ งั้นเราก็ขอมอบคลิปนี้นะคะ เป็นของขวัญปีใหม่ให้สำหรับทุกคนเลย ใครที่อยากจะให้ของขวัญเรากลับนะคะ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราได้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีปีใหม่จ้า